สวัสดีค่ะ จากร้านก่อกนกการเกษตรนะคะ ตั้งอยู่ที่อำเภอเลิงนกทาจังหวัดยโสธรค่ะ วันนี้มีลูกค้าจับจากตำบลโนนขมิ้นอำเภอเมืองจังหวัดหนองบัวลำภูนะคะ สั่งเครื่องหยอดข้าว 6 แถว จานคู่แบบบูชของเดินตามมานะคะ ดูคุณลักษณะของเครื่องนะคะ คานนะคะ คานนี้มีความกว้าง1.30 เมตรนะคะ ระยะห่างของต้นจากต้นหนึ่งไปหาต้นหนึ่งนะคะ ตัวนี้ก็คือ 20 เซนนะคะ ตัวนี้ปรับได้นะคะ ปรับเข้านะคะ ตัวนี้ ดูนะคะ ทีนี้ถังประมาณ 15 กิโลนะคะ ในถังนี้จะเป็นจานแบบดำเป็นกกนะคะ เป็นกกไปนะคะ ในถังตัวนี้นะคะ มี2ถังนะคะ ถังข้าวมี2ถัง ถังละ15 กิโล2ถังก็30 กิโลนะคะ ตัวนี้กงจักรอยู่ด้านหน้านะคะ ดูโดยรอบนะคะ ขอบคุณลูกค้านะคะ อำเภอเมืองจังหวัดหนองบัวลำภูมากนะคะ ที่ไว้วางใจสั่งเครื่องหยอดข้าวจากร้านของเรานะคะ จากร้านของเราถ้าใครสนใจก็ทักมาที่เบอร์โทร 0944699224 นะคะ ตัวนี้ส่งทางไปรษณีย์นะคะ ของไปถึงอำเภอเมืองจังหวัด หนองบัวลำภูนะคะไปรษณีย์ก็จะโทรหาเราก็ไปรับของที่ไปรษณีย์แล้วจ่ายเงินที่ไปรษณีย์นะคะ ตัวนี้ง่ายๆนะคะ ส่งให้วันนี้นะคะ ลูกค้าขอบพระคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ